นี่เด้อไก่บ้าน ไก่บ้านจ้าเนี่ย ไก่บ้านรัวๆ จ้า เด้อพี่น้อง มะเขือเปราะ แล้วก็แกงกระเดือ แก้วรวนไก่กันจ้ะ รวนไก่มันจะได้ไม่คาว สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel นะจ๊ะ มื้อนี้ก็เมนู เดี๋ยว เมนูแกงไก่ แกงไก่ก็คั่วไก่แหละ แล้วก็ส้ม บักส้ม แล้วก็ขนมเทียน แล้วก็ผัก ผักกินข้าวปุ้น อันนี้น้ำยาข้าวปุ้น อันนี้แกงสายบัวจ้ะ อันนี้เป็นข้าวปุ้นจ้ะ มาเด้อจ้ะ กินข้าวนำกันจ้ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันกับยายแก้วจ้ะ แกงไก่บ้านเด้อจ้ะ แกงไก่บ้าน โอ้ย นัวๆ เลยพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง ของมันเขะขะ ของมันหก เดี๋ยวแก้วหาตับมันก่อนพี่น้อง ตับมัน ตับมันจ้ะ ตับมันจ้า น่ะ น้องเอ๋ย น่ะ อีพ่ออีแม่ นั่นน่ะ นานๆ ได้กินเด้อจ้ะ ไม่ได้กินทุกมื้อดอก แซ่บ ไก่บ้านหวานจุ้ยๆ ไม่ได้ทาแป้งเด้อ มันยังบ่แต่งหน้า ทาลิปมัน แล้วก็ทาลิปมัน ข้าวแกงใส่มะเขือหืนนะพี่น้อง มะเขือคืนอ่ะ ฉันแกงใส่มะเขือคืนนะ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย เข้ากันเป็นยัง ถั่วงอก สายบัว สายบัวกับปลาทูจ้ะ อันนี้เจ๊แก้วบ่ได้เฮ็ดเองดอก แก้วซื้อ บักขาม จ้ะพี่น้อง เขือ มะเขือข่อย นัวเบิด <laughs> บักเขือนัวเบิด แซ่บ ไปย่างตลาดนัดเมื่อวานนี่เห็นเพิ่นมาขายพอดี ใกล้บ้าน ตัวไอ้ โลละ 150 พี่น้อง เจ๊แก้วอยากกินหลาย มาเด้อพี่น้องเด้อ แก้วค้นหาตับ ตับไตไส้พุงอยู่ไหนเอ่ยเนี่ย บอกกินยัง บอกกิน ไม่ได้กินอะไรอื่นใดเลย กินแต่แกงไก่ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกินกับน้ำยาไก่ เอ้ย กินกับแกงไก่ เข้ากันแท้ ปากจืดหมดแล้วพี่น้อง ลิปสติก ลิปมันค่อยออกหมดแล้ว ได้กินหยังน้อ หมู่เจ้าน่ะ แซ่บ แซ่บพี่น้อง มื้อนี้ขออนุญาตกินไก่เด้อ กินไก่อย่างเดียว แซ่บหลายๆ พี่น้อง เป็นไก่น้อยไหม เอ้ย ไก่รุ่นไหม ไก่รุ่นเป็นหนุ่มๆ นะ มันก็เลยเป็นกระดูกไม่ใหญ่ ลองกินอ่ะ ข้าวปุ้น แล้วก็เอาแกงไก่ใส่ เข้ากันเป็นหยังพี่น้อง ป้องปายนะ เอ้ย ยายแก้วสาวก่อน ยายแก้วเอามือสาวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว่า อุ้ย เส้นนะ ครับ โอ้ยขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ แก้วก็ได้ แซ่บเลยพี่น้อง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนัวๆ เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นมันเลย น้ำยาไก่ก็เป็นมันเลยจ้ะ พุ้นน่ะ เจ๊แก้วยกจานมาแล้ว ว้า เว้ย พี่น้อง มองไป มันเข้ากันเป็นหยัง มันหอมปลาแดกแม่พี่น้อง ปลาแดกข่อยใส่อ่ะ ข่อยใส่ปลาแดกด้วย หมดแล้วจาน อ่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ว้า พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากกิน มากินนำเจ๊แก้ว อันนี้ตับไก่ อร่อย เหลือนี่เดี๋ยวกินหลังไมค์ แซ่บ อันนี้ขนมเทียน เอา เอา ขนมเทียนพี่น้อง เอา เราจะกินเพื่อ ขนมเทียนก็ไม่เพื่อ อันนี้น้ำยา น้ำยาไม่ได้แตะเลย ส้ม ดู วิตามินซีกินไปแล้วจ้ะ น้ำวิตามินซีกินไปแล้วจ้ะ กินมาเช้านี่ท้องว่างๆ ส้ม แซ่บ อมเปรี้ยวอมหวานพี่น้อง ถ้าใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายแก้วหน่อยเด้อจ้า ซึ่งจะเป็นกำลังใจให้ยายแก้วทำคลิปต่อๆ ไปจ้า ขอให้พวกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยทรัพย์สินมากมาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อจ้า